ก็จะเด่นขึ้นนะครับ สีก็จะเข้ากับไม้ไผ่ ใส่สีสุกได้ดีครับ ใส่ผมใช้กาวมินนะครับนี่ กาวมินเหมาะสำหรับนกเขาชวาครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ วันนี้ครับวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับเดี๋ยววันนี้มา ทักหัวกงนกเขาชวานะครับ มาดูกรงนกเขาชวาหวายเทียมครับ ทำเสร็จแล้วครับสี่ห้าใบครับ เดี๋ยวมาดูครับ ผมก็ทักหัวเสร็จไปเมื่อกี้นี่แหละครับสี่สี่ลูกครับ ก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับยังไม่ได้ทักครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกรงครับ นี่นะครับเป็นหวายเทียมนะครับนี่ ก็เหลือทำประตูใส่คอน ใส่หัวนะครับหัวก็จะเป็นหัวกลึงนะครับ หัวกลึงนะครับ ครับหัวครับ หัวจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อืมกรงหวายเทียมนะครับ สวยๆครับ หวายเทียมนี่ก็จะ มีความกลมนะครับมีความกลมอยู่ในตัวครับไม่แหว่งไม่เว้า แล้วสีก็จะเข้ากับเนื้อไม้นะครับใส่สีสุกครับ สีก็จะเหลื่อมนะครับสวยครับ ถ้าลงยูโรทีนแล้วก็จะ เพิ่มคุณค่าขึ้นไปอีกครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกรงครับ ครับนี่ครับกรงครับ กรงทักหัวแล้วนะครับ จำนวนห้าลูกนะครับ หกลูก อันลูกนั่นเป็นไม้ไม่ใช่ไหม หวายเทียมเนี่ยก็จะเป็น หวายเทียมจะห้าลูกนะครับ ใส่หวายเทียมไปกิโลหนึ่งใช่ กิโลหนึ่งได้ห้าใบ จะเสียค่าจ่ายจ่ายตรงนี้แหละครับเพิ่มนิดหน่อยครับ เพิ่มจาก เครือไม้นิดหน่อยเพราะว่า หวายเทียมก็ รู้สึกว่าแพงนะครับ โลหนึ่งก็สองร้อยกว่า <coughs> นะครับก็จะมีความงามมากครับ มีความงาม สีก็จะเด่นขึ้นนะครับ สีก็จะเข้ากับไม้ไผ่ ใส่สีสุกได้ดีครับ ใส่ผมใช้กาวมิ้นนะครับนี่ กาวมิ้นเหมาะสำหรับนกเขาชวาครับ แต่ถ้าเขาใหญ่ก็ต้องนู่นแหละครับสิบเอ็ดสิบสองมิลนั่นแหละครับ ยกเขาใหญ่ผมจะทำ จะลองทำดูครับ ลองทำเขาใหญ่ดู ลองทำดูสิบเอ็ดมิลนะครับเขาใหญ่ อันนี้เขาจะว่าก็เก้ามิลนี่แหละครับ ครูพัดคำเดียวนี่หรือไง
แค่นั้นมันเลย
ฮะ
แค่นั้นเลย
ผมชอบมันชอบนู่นเลยดิครูคัดตลอดนู่นแล้วโกโก้โกโกโก้โกนู่นแล้ว หาใบสวยๆครับ ใครต้องการก็ add ไลน์เลยนะครับ add ไลน์สั่งมาแล้วครับ add ไลน์มาคุยกันครับ คุยกันได้ครับ เขาชวาครับเหมาะมากครับ นกดินได้ปีกจะไม่แตกนะครับแบบเป็นแบบนี้ครับเพราะว่า หวายเทียมก็ลื่นมาครับ ก็ใสลื่นนะครับ ไม่เหมือนกับไม้ ไม่เหมือนกับเครือเครือเขาจะซา บางที่ก็จะมี ตุ่มมีอะไรนะครับ แต่คัดไม่ดี แต่ผมผมคัดจนดีแหละแต่ผมทำ หัวกลึงหัวกลึง อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ถงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรข้างบ้าน channel ด้วยนะครับ ไว้ฝากคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ